สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับ ผู้สนใจในการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามนะครับแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วง Morning Session ครับ มาสำรวจสถานการณ์ตลาดโลก และสภาวะ SETINDEX บ้านเรานะครับ ในภาคเช้านะครับ กับผมเอกเอกชาติพัสกานนท์นะครับ มาพูดเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่ายกันนะครับ มาดูกันวันนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เราจะดูกันในทุกเช้านะครับ ก็คือเรื่องของ Around the World นะครับ ว่าตลาดยุโรปอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าปิดในโทนที่ค่อนข้างที่จะเป็นบวกนะครับ ก็ยุโรปนะครับบวกกันประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมก็ถือว่าบวกได้ดีนะฮะทางภูมิภาคนะครับ รวมถึงอเมริกานะครับบวกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด จุดนะครับ แล้วก็ภูมิภาคเอเชียเช้านี้ครับเปิดมานะครับ บวกนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก นะครับ เดี๋ยวดูภาพปัจจุบันล่าสุดครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเปิดมาในโซนที่ค่อนข้างบวกนะครับ ย่านประมาณ ศูนย์จุด หน่อยๆก็มีนะครับ แต่อยู่ในโซนที่บวก อ่อนๆแล้วกันครับ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ ก็ สูงสุดประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ โอเคครับ ไปดูหน้าจอถัดไปครับ ที่เราจะดูกันในทุกเช้าครับ ก็คือเรื่องของ ราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ราคาทองคำนะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นไปเล่นในกรอบใหม่นะครับ ก็ปิดเหนือได้แล้วนะครับ ที่ ห้าสิบหกบาทแปดสิบเจ็ด นะครับ ล่าสุดอยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเล่นในกรอบระหว่าง ห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบเก้าจุดแปด ก็ประมาณ ประมาณ หกสิบ เหรียญนะครับ ช่วงนี้ ประมาณ กรอบประมาณ สี่ เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นมาเล่นในกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวได้นะครับ ต้องดูว่าปิดเหนือได้หรือเปล่านะครับ ในวันที่ผ่านมาก็ปิดเหนือไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าวันนี้จะปิดเหนือ ห้าสิบหกจุดแปดเจ็ด หรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถือว่าขึ้นมาเล่นในกรอบใหม่แล้วนะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับ ไอ เอส ไอ เป็น หกสิบหก แล้วนะครับ ส่วนราคาทองคำครับ ยังไม่หลุดกรอบนี้นะครับ แนวรับย่านประมาณ หนึ่งสามสองหก นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งสามสองเก้า นะครับ มี แท่งเขียวสู้ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ลงมาทดสอบโดนพอดีนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็รอดูว่าจะเด้งขึ้นมาทดสอบย่านประมาณ หนึ่งสามสามหก ตรงนี้ก่อนหรือไม่นะครับ ก็ รอดูการเลือกทางแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากรอบนี้รับอยู่นะครับ ยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ อย่างชัดเจนนะครับสำหรับตัว ราคาน้ำมันนะครับ ยังไม่หลุด uptrend line เส้นนี้นะครับ ก็รอดูครับ ถ้าหลุดก็ต้องเฝ้าระวังการพลิกเป็นขาลงหรือการพักฐานนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับผมเป็นหน้าจอของ SETINDEX ในเช้านี้นะครับ อ่าก็ได้มีการนะครับขยับกรอบขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตั้งชื่อหัวข้อคลิปว่านะครับเซตขึ้นมาเล่นในกรอบใหม่นะครับ กรอบใหม่ของเขานะครับ ตอนนี้กรอบล่างเขาเป็น หนึ่งหกสี่เก้า แล้วเรียบร้อยนะครับ จากแท่งเทียนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถดีดกลับเหนือขึ้นมาได้นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมาหนึ่งกรอบนะครับ ตอนนี้เป้าหมายถัดไปใกล้ๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่ง เคยเป็นไฮเก่าของย่านนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นโซนที่มีนัยยะพอสมควรเหมือนกันที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ตีกลมๆก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นั่นแหละนะครับ ก็หากยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ได้ก็จะไปต่ออีกกรอบหนึ่งด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้แนว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยเป็นจุด trailing stop นะครับ ก็ เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยก็สามารถตัดเหนือระยะกลางขึ้นมาได้แล้วด้วยนะครับ ก็ใช้เส้นนี้ในการเลี้ยงกำไรขึ้นไปต่อไปนะครับสำหรับเรื่อง trailing stop นะครับ หรือว่าการเลื่อนจุดรักษากำไรเนี่ย ผมได้แนะนำวิธีไว้นะครับในช่วง weekly update นะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ แปดทับสองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับว่าวิธีการเลื่อนการล็อกกำไรเนี่ยทำอย่างไรนะครับ โอเคครับ ก็ เป้าหมายนะครับเงื่อนไขวันนี้เปลี่ยนไปนะครับ ดูจุดเปลี่ยนที่ หนึ่งหกสี่เก้า นะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดนะครับ ก็จะขึ้นไปทดสอบเป้าถัดไปครับ หนึ่งหกหกสี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ ถ้าหลุดนะครับ ก็จะเจอกันที่เป้าล่างนะครับ หนึ่งหกสามศูนย์ และ หนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับ จุดเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งหกสี่เก้า แล้วนะครับ เลื่อนขึ้นมาหนึ่งกรอบนะครับผม ดูหน้าจอถัดไปครับ หน้าจอ four type of stock ครับ ก็เป็นหุ้น สี่ ประเภทนะครับ ที่ผมช่วยคัดแยกไว้นะครับว่า หุ้นเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นหุ้นขาขึ้นก็คือหุ้นที่ สามารถ ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งสองเส้นได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีหุ้นชุดนี้แหละนะครับที่เป็นหุ้นในลักษณะของ buy and hold นะครับ ก็คือถือได้นะครับ แล้วก็รอย่อนะครับ หาจังหวะซื้อนะครับ ส่วนหุ้นพักฐานเนี่ยก็คือหุ้นที่ รอซื้อที่แนวรับนะครับรอซื้อที่แนวรับนะครับ ก็คือหลุดเส้นสั้นแต่ไม่หลุดเส้นกลางนะครับ ส่วนหุ้นขาลงเนี่ยคือหุ้นที่คุณหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือ หุ้นที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยทั้งสองเส้นลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หุ้น rebound ครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ เด้งขึ้นมาได้นะครับเป็น rebound ในขาลงแต่ยังไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางชุดนี้ก็คือรอขายที่แนวต้านนะครับผม นะครับก็ดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างแล้วก็เช็คในพอร์ตของท่านนะครับ ไปดูหน้าจอถัดไปครับผมเป็นหน้าจอของสูตรสแกนหุ้นกระทิงและหุ้นหมีครับ สำหรับวันนี้เองนะครับฝั่งหุ้นหมีเนี่ยตัวที่เข้าเงื่อนไขการที่เราจะเลือกมาดูครับก็คือต้องเหนือหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปใช่ไหมครับใน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็มีดูสองตัวนี้แล้วกันครับ PTG เก้าสิบเก้า ล้านก็อีกล้านเดียวก็จะเข้าเงื่อนไขก็ดูด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จะดูหุ้นหมี KCE นะครับแล้วก็ PTG นะครับสองตัวส่วนฝั่งกระทิงครับมีแปดตัวให้ดูในวันนี้นะครับก็เป็น CPALL Delta GULF DTAC TSICO INTUCH นะครับ CBG แล้วก็ AAV นะครับเดี๋ยวจะดูกันแปดตัวนี้อย่างรวดเร็วนะครับในภาคเช้านะครับผมมามาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวแรก CPALL ครับ สำหรับ CPALL เองก็ติดเป็นหุ้นเด่นประจำสัปดาห์ด้วยนะครับของ ช่วง Weekly Update ที่ผ่านมานะครับเนื่องจาก เป็นหุ้นที่สามารถกลับมายืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับไม่หลุดพร้อมแท่งเขียวนะครับจ่อที่จะ break high เก่ารอบก่อนตรงนี้นะครับเบรกได้นะครับเป้าถัดไปอยู่ที่แปดสิบบาทสลึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูกันตรงนี้แหละนะครับว่า จะทำแท่งเขียวต่อเนื่องขึ้นไปเล่นในกรอบใหญ่กรอบบนถัดไปได้หรือไม่นะครับก็อีกนิดเดียวครับเบรกแปดสิบบาทสลึงนะครับก็ดูนะครับว่าจะเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงนะครับแล้วก็มีวอลุ่มการขาย มีนัยยะหรือเปล่านะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็จะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ นะครับก็เปลี่ยนความชันขึ้นมาแล้วด้วยนะครับแบบนี้แปลว่ามีแรงส่งนะครับมีวอลุ่มนะครับ นะสำหรับตัวนี้นะครับ CPALL นะครับ ก็ เบรกได้นะครับคนที่ let profit run มานะครับจุดเข้าซื้อเนี่ยมีตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับ ย่านประมาณแถวๆเจ็ดสิบเอ็ดบาทแถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้ด้วยความรุนแรงนะครับตอนนี้ กำลังจะลุ้นครับว่าจะเบรกไปกรอบบนถัดไปได้หรือไม่นะครับ ที่แปดสิบหกบาทสลึงเลยนะครับหากเบรกรอบนี้ได้นะครับดูสัญญาณในกราฟสัปดาห์ให้ดีนะครับก็ฟอร์มตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ก็ไม่ลงครับไม่พักฐานนะครับสุดท้ายเนี่ยกำลังจะขึ้นต่อนะครับก็รอดูครับแปดสิบบาทสลึงนะครับเจอกันที่ด้านบนได้เลยนะครับ โอเคครับมีปัญหาสะดุดนิดหน่อยนะครับกลับมาได้แล้วนะครับสำหรับสัญญาณครับโอเคสวัสดีคุณพัฒนาชัยครับสวัสดีคุณสุพรครับ สวัสดีคุณเอชัยนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงท้ายนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับก็เราดูการเลือกทางครับจุดราคาสำคัญอยู่ที่แปดสิบบาทสลึงนั่นแหละนะครับผ่านได้ไปต่อนะครับกรอบใหญ่ด้านบนแปดสิบหกสลึงเลยนะครับผม นะครับก็ถือว่าทิศทางยังถือว่าเป็น ขาขึ้นได้ดีนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ ใช้ เจ็ดสิบเจ็ดห้าสิบ เป็นจุดล็อกกำไรก็ได้นะครับตอนนี้ปิดที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้า นะครับ ยังฟอร์มตัวได้ดีครับไปดูตัวถัดไปครับผมตัวที่สองครับ เป็นตัว DELTA ครับ โอเคครับสำหรับ DELTA นะครับก็ ลงมาพิสูจน์ตัวเองนะครับเรียบร้อยนะครับ ที่ย่านเจ็ดสิบเอ็ดบาทสลึงแล้วไม่หลุดนะครับ นะครับก็ไม่หลุดเส้นนี้นะครับที่เจ็ดสิบเอ็ดสลึงนะครับ สัญญาณซื้อรอบล่าสุดมาแถวย่านๆนี้นะครับผมย่านประมาณ หกสิบเก้าบาทนะครับถึงเจ็ดสิบบาทนะครับก็ตอนนี้เนี่ยสามารถผ่านกรอบนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับเจ็ดสิบสลึงย่อลงมาทดสอบวันพฤหัสแล้วไม่หลุดวันศุกร์เด้งขึ้นมาปิดเขียวได้นะครับแบบนี้เราดูการ break high ถัดไปครับนะครับย่านประมาณเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบนะผ่านได้เจอเจ็ดสิบห้าบาทด้านบนนี้เลยนะครับผมก็มีแนวต้านในกราฟสัปดาห์ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับตอนนี้ฟอร์มตัวขึ้นไปเล่นในกรอบใหม่ได้แล้วนะครับหลังจาก sideway มาอย่างยาวนานนะครับถ้าดูภาพของ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เขามีการทำ tender offer นะครับ ก็ออกข้างมาอย่างยาวนานกำลังจะเลือกกรอบขึ้นต่อนะครับก็นอกเหนือจากเจ็ดสิบห้าบาทนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ยครับ sideway ในกรอบนี้นะครับเป้าหมายก็เนี่ยเท่าๆกับช่วงที่ sideway ในรอบก่อนก็คือย่านประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนี่แหละนะครับผ่านได้ก็จะเจอกันเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับกรอบบนนะครับ ก็รอดูว่าจะขึ้นมาถึงได้หรือไม่นะครับในกรอบบนด้านบนนะครับสำหรับ DELTA นะครับ ถือว่าฟอร์มตัวได้ดีทั้งในกราฟวันและกราฟสัปดาห์นะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว GULF Energy ครับ โรงไฟฟ้า GULF นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงครับที่ขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ถึงเป้าเป้าหมายที่เราพูดกันบ่อยๆแล้วนะครับที่ย่านเก้าสิบสองบาทนะครับ นะครับทะลุด้วยนะครับ ถือว่ากรอบนี้ยกขึ้นมาสำเร็จแล้วนะครับ ใครที่มีอยู่เนี่ย let profit run กันมายาวๆเลยนะครับยังไม่มีสัญญาณขายให้เห็นเลยนะครับ สำหรับตัว GULF นะครับ นะครับ ก็สัญญาณซื้อมาแถวๆย่านนี้นะครับ ย่านประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ขึ้นยาวเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ถือว่าขึ้นมาถึงกรอบนี้แล้วนะครับ เจ็ด ประมาณ เก้าสิบสอง บาทนะครับ ก็ผ่านทะลุขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็รอดูการย่อลงมาทดสอบ เก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ไม่หลุดนะครับ ก็จะขึ้นไปเป้าถัดไปครับที่ เก้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้เบรก all time high มาได้แล้ว ทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าแทบจะไร้แนวต้านนะครับ ก็คือมีเฉพาะแนวต้านฟิโบ ซึ่งเป็นราคา all time high ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการพักตัวให้เห็นนะครับ ก็ยังขึ้นต่อได้นะครับ นะเป้าบนอยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับ เป้าล่างห้ามหลุดนะครับ ย่านที่เป็นไฮเก่ารอบก่อน ย่านประมาณ แปดสิบเก้า บาท ห้าสิบ นะครับ ใช้เป็นจุดล็อกกำไรได้นะครับ ไปดูตัวถัดไปครับผม เป็นตัว DTAC ครับ โอเคครับ สำหรับ DTAC ก็ถือว่าเป็นแท่งเขียวได้ดีนะครับ ขึ้นมาเหนือแนวรับนะครับ ย่าน สี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ เนี่ยไม่หลุดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ DTAC ครับ อ่ะ มาดูครับ ก็จะเห็นได้ว่า ราคาของเขาล่าสุดเนี่ยเบรก เส้นกดขาลงตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็สัญญาณซื้อมาแท่งนี้นะครับ ย่านประมาณ ระหว่าง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เนี่ยแถวนี้นะครับ แล้วก็ถึง สี่สิบเจ็ด บาทตรงนี้แหละนะครับ เป็นสัญญาณซื้อรอบนี้นะครับ ก็คือ ไม่ควรหลุดกลับลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดรักษากำไรนะครับ ย่านประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ เป็นแท่งเขียวเนี่ยรอขึ้นไปถึงกรอบบนนะครับ มีราคาเป้าหมายที่ประมาณ ห้าสิบสาม บาทนะครับ เป็นเป้าแรก เป้าถัดไปก็คือ หกสิบ บาทนะครับ ที่ที่เป็นไฮเก่ารอบก่อนนั่นเอง นะครับผม ก็รอดูครับว่าจะเบรกทะลุขึ้นไปได้ถึง ห้าสิบสาม บาทหรือไม่นะครับ โซนที่เป็นไฮเก่ารอบก่อนในตรงนี้ในกราฟสัปดาห์นะครับ ก็สัญญาณเริ่มฟื้นตัวนะครับ สัญญาณ เบรกขึ้นมาเป็นแท่งแรกด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ใช้ย่านประมาณ สี่สิบห้า บาทเป็นจุดรักษากำไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับจุด stop loss นะครับ ตอนนี้ถือว่าฟื้นตัวมาได้ดีสำหรับ DTAC นะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว TSICO ครับ โอเคครับ พุ่งขึ้นมาเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ใน วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มาชนกรอบแนวต้านพอดีนะครับ คือราคานี้นะครับ แปดสิบหก บาท สลึง แปดสิบหกบาทห้าสิบ นี่แหละนะครับ ก็มาชนกันตรงนี้นะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะขึ้นไปเล่นในกรอบถัดไปได้หรือไม่นะครับ ก็รอเบรกเหมือนกันนะครับ รอเลื่อนขึ้นไปเล่นในกรอบถัดไปเช่นเดียวกันนะครับ กรอบถัดไปอยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับสำหรับตัว TSICO นะครับ ถ้าผ่าน แปดสิบหกบาทห้าสิบ ไปได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านเกิดเป็นแท่งแดง อันนี้ก็ต้องรอดูสัญญาณขายในวันถัดไปนะครับ ถ้ายังไม่มีสัญญาณขายนะครับ เบรกเป็นแท่งเขียวได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป้าหมายถัดไปนะครับ ก็ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เก้าสิบสี่ บาท เก้าสิบห้า บาทโดยประมาณด้วยนะครับ เป็นเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็รอดูทีละเป้าแล้วกันนะครับ ไปดูเป้าแรก ที่แปดสิบหก บาทสลึงตรงนี้แหละครับ ต้องยืนให้ได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว INTUCH ครับ อ่าโอเคครับ ก็ ย่อลงไปทดสอบแนวรับแล้วไม่หลุดนะครับ เกิดเด้งกลับด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ INTUCH นะครับ เป็นหุ้น Holding ของ Advance เองนะครับ ย่อลงไปทดสอบนะครับ แนวตรงนี้แล้วไม่หลุดนะครับ ย่านประมาณ ห้าสิบสาม บาทนี่แหละครับ ที่เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาปิดวันศุกร์ได้เนี่ยที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ตัวนี้กรอบนะครับค่อนข้างกว้างนะครับก็ดูที่ไฮเก่าตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ย่านประมาณ ห้าสิบเจ็ด บาทนะ ผ่านได้ก็มองเป้าหมายถัดไปที่ หกสิบสอง บาทแล้วกันนะครับสำหรับตัว INTUCH นะครับ ตอนนี้พยายามที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางในกราฟสัปดาห์ให้ได้นะครับ ก็รอดูว่า ห้าสิบห้า บาทเนี่ยต้องยืนให้ได้เรื่อยๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้สัญญาณซื้อมาตั้งแต่ย่านนี้แล้วนะครับ ย่านประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตอนนี้ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ รอดูว่า จะไปถึงไหนนะครับ ห้าสิบเจ็ด นะผ่านได้ไหมผ่านได้ไป หกสิบสอง นะครับ สำหรับ INTUCH Holding ครับ ดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว CBG ครับ คาราบาวนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับคาราบาวนะครับ เบรกขึ้นมาเหนือกรอบใหม่ได้นะครับ แต่กำลังย่อลงมาทดสอบนะครับ เราดูว่าหลุดไม่หลุดนะครับสำหรับราคานี้นะครับ อ่า สี่สิบเก้า บาทสลึงนะครับ ตอนนี้ปิดที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าถ้าหลุดนี่ก็คืออ่าระหว่างการลงมาปิดแก็ปนะครับด้านล่างนะครับ นะครับ แต่ถ้า ยังไม่หลุดนะครับ แล้วเกิดเป็นแท่งเขียวเนี่ยก็ รอดูการฟื้นตัวต่อนะครับ นะครับ ก็ใช้ สี่สิบเก้า บาทสลึงนี้นะครับ เป็นจุดตัดสินนะครับรอบนี้นะครับ ว่าจะเลือกกรอบไหน ในกราฟสัปดาห์เองก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับ เป้าหมายด้านบนอยู่ย่านประมาณใกล้ๆ หกสิบ บาทนะครับ มี ห้าสิบห้า บาทด้านบนกรณีไม่หลุด สี่สิบเก้า บาทสลึงนะครับผม อ่ะดูต่อไปครับ เป็นตัว AAV ครับ ตัวที่แปดนะครับในวันนี้นะครับ กลุ่มสายการบินเนี่ยมีวอลุ่มกลับเข้ามาแปลกๆหลายตัวเลยนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ใช้ได้ครับเป็นสัญญาณกลับตัวจากด้านล่างเลยนะครับสำหรับ AAV นะครับ อืม แบบนี้ถือว่า กลับตัวด้านล่างนะพร้อมวอลลุ่มด้วยนะครับ แต่งบการเงินไม่ค่อยดีนะครับก็ ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเรารอดูว่าเกิดสัญญาณ ขายตรงไหนค่อยขายนะครับตอนนี้เบรกขึ้นมาเล่นในกรอบใหม่ครับ ระหว่าง สี่บาทสี่สิบ เนี่ยถึง สี่บาทเจ็ดสิบสอง นะครับล่าสุดปิดที่ สี่บาทห้าสิบ นะครับสัญญาณซื้อเกิดขึ้นตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับย่านอย่างช้าเนี่ยแถวๆนี้นะครับย่านประมาณ สี่บาท เกือบเกือบยี่สิบนะครับ สี่บาท สิบ ปลายๆนะครับก็เป็นสัญญาณซื้อรอบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทะลุเป้าแรกแล้วนะครับที่ สี่บาทสี่สิบ กำลังขึ้นมาเล่นกรอบถัดไประหว่าง สี่บาทสี่สิบ ถึง สี่บาทเจ็ดสิบสอง นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายถัดไปนะครับ ผ่านได้จึงค่อยมองการเล่นกรอบใหญ่กรอบใหม่ที่ ห้าบาท สลึงนะครับซึ่งเป็นแนวต้านของกราฟสัปดาห์พอดีนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ กลับตัวนะครับจากด้านล่างนะครับพร้อมรูปแบบการกลับตัว ที่ อาจจะมองเป็น invert head and shoulder ได้นะครับ นี่ครับ เป้าหมายก็จะเท่ากับความสูงของ หัวนะครับถึง neckline นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายอย่างน้อยก็ นี่แหละครับย่านประมาณห้าบาทนะครับ อืมโอเคครับก็สำหรับ AAV ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นหุ้นฝั่งหมีบ้างนะครับ KCE และ PTG ครับ KCE นะครับก็ พยายามรักษาตัวนะครับไม่ให้หลุดนะครับ นะครับมีแท่งทิ่มลงมาแรงๆแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ลงแรงต่อเนื่องนะครับ ก็ยังหลีกเลี่ยงอยู่นะครับยังเป็นหุ้นขาลงอยู่นะครับ สัญญาณเนี่ยจะยืนยันการฟื้นตัวเนี่ยอย่างน้อยๆต้องกลับมายืนเหนือราคาไหนครับ ราคานี้นะครับอ่าย่านเจ็ดสิบอ่ายี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบนะครับอ่าตีว่ายี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับตอนนี้ ยี่สิบหกเจ็ดสิบห้า ยังคงเลี้ยงตัวอยู่นะครับพยายามไม่หลุดนะครับแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยกรอบล่างเนี่ยมี ยี่สิบสามเจ็ดสิบห้า เลยนะครับแล้วก็ ยี่สิบบาทห้าสิบ อันนี้อย่างลึกนะครับก็ รอดูครับว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับถ้ากลับขึ้นมายืนเหนือได้ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาเล่นในกรอบบนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับต้อง confirm การยืน ยี่สิบเจ็ดห้าสิบ ให้ได้นะครับเพื่อที่จะไม่หลุด low นะครับแล้วก็ไม่ทำสัญญาณ low ใหม่นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยด้านล่างก็อันตรายนะครับ ก็ค่อยๆดูก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ใช่สัญญาณกลับเข้าซื้อนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว PTG นะครับ ตัวที่สิบนะครับในวันนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ถือว่ายังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากสัญญาณขาย ที่หลุด สิบ บาท สิบ สตางค์ลงมานะครับ ก็ ยังไม่เกิดสัญญาณฟื้นตัวให้เห็นนะครับ แบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ก็เราดูการลงมาทดสอบกรอบล่างนะครับ ที่ แปดบาทหกสิบ นะครับ ตอนนี้ เก้า บาทสลึงแล้วนะครับ สัญญาณขายยังคงมีอิทธิพลอยู่นะครับ ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ยังลงได้อีกนะครับ คนที่ short ที่ put ลงมาเนี่ย จุดได้เปรียบอยู่ที่ย่านประมาณ สิบ บาทนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป้าหมายอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้า นะครับ เป็น low เก่าของรอบก่อนตรงนี้นะครับ เราดูว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ ถ้ามีแท่งเขียวกลับตัวขึ้นได้ก่อนก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้ยังลงอยู่นะครับ ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ไปดูคอมเมนต์กันบ้างครับ วันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ คุณ อนันต์นะครับ คุณนนท์นะครับ แล้วก็ สวัสดีคุณชานรงค์นะครับ คุณจูลี่ สวัสดีครับ แล้วก็คุณประเสริฐนะครับ วันนี้ถามมาหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเอาตาม ลำดับแล้วกันนะครับ มาดู KBANK ครับ KCE KCE ดูไปแล้วสักครู่นี้นะครับผม BTS นะครับของคุณอนันต์นะครับ เป็น KBANK BTS นะครับ ITD ESSO นะครับ BTS ซ้ำแล้วก็ PTTGC โอเค จะตอบให้ ห้า ตัวด้วยความรวดเร็วนะครับ ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัว KBank นะครับ อ๋อ ESSO จะรอดไหมด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ไปดู KBank ครับ โอเคครับสำหรับ KBank ก็ถือว่า สัญญาณล่าสุดเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ย่านประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ขึ้นไปจนถึง สองร้อย นะครับ แล้วก็ย่ออยู่ ตอนนี้ย่อลงมาไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางย่านประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่แหละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทตรงนี้ห้ามหลุดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ไปทดสอบเนี่ยเป้าบนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ สั้นๆนะครับ แล้วก็ สองร้อยสอง บาทนะครับ ก็รอดูว่าเขาจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นในกราฟสัปดาห์ได้หรือไม่นะครับ ถ้าหลุดนะครับ แนวรับด้านล่างเจอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ดูไว้สั้นๆ อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับ KBank นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว BTS ครับ รถไฟฟ้ามาหานะเธอนะครับ ตัวนี้เนี่ยย่อต่ำสิบ บาทเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ลงนะครับ เป็นกลายเป็นตัวแข็งไปแล้วนะครับสำหรับตัว BTS นะครับ นี่ครับไปต่อเนื่องเลยนะครับ สิบ บาทสี่สิบ แล้วนะครับ มีย่อมาให้ไม่กี่วันนะครับ มาพร้อมวอลลุ่มด้วยนะครับ แบบนี้เนี่ยกรอบใหญ่ถัดไปด้านบนก็ น่าจะพอมีหวังนะครับ ว่าลุ้นได้ครับ ตรงนี้นะครับ สิบ บาทเก้าสิบ นะครับ นะครับ ก็ เป็นเป้าใหญ่ถัดไปของตัว BTS นะครับ ก็ Let Profit Run เลยครับสำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณขายให้เห็นนะครับ ก็โอ้โหเป้าใหญ่กรอบถัดไปอยู่ที่นู่นเลยครับย่านประมาณ สิบสองบาทกว่าเลยนะครับ ถ้าเบรกสิบบาทเก้าสิบไปได้เดี๋ยวเอาระหว่างทางนิดหน่อยแล้วกันครับ ก็จะมี สิบสองบาทสิบ อีกหนึ่งเป้านะครับผมสำหรับตัว BTS นะครับ ก็ ขึ้นยาวๆครับตัวนี้นะ ดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว ITD ครับ อันนี้ตัวที่ตัวที่สามแล้วนะฮะ มีโควต้าให้ถามสักวันละห้าตัวพอนะครับ เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับผม โอเคครับยังคง ไม่ขึ้นนะครับ เกิดสัญญาณขายออกมาตรงนี้นะครับ ติดแนวต้านนะครับ ย่านประมาณ สองบาทห้าสิบ นะครับ ไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องรอฟื้นตัวเหนือ สองบาทห้าสิบ จึงจะเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นแท่งเขียวแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นแท่งแท่งเขียวต่อเนื่องแล้วกันนะ เพื่อที่จะไม่หลุดทำโลใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าลงมาสะสมนานพอสมควรนะครับ ย่านประมาณ สองบาทยี่สิบ แล้วไม่หลุดนะครับ ก็แปลว่าตรงนี้เนี่ย ก็รอลุ้นเด้งครับ ถ้า ไม่เกิดแท่งแดงหลุดอีกแล้วนะครับ ก็คือห้ามหลุดเนี่ยย่านประมาณ สองบาทสี่สิบ เนี่ยห้ามหลุดแล้วนะครับ แล้วก็รอดูการเบรก สองบาทห้าสิบ เพื่อที่จะขึ้นต่อด้านบนนะครับ ตอนนี้ สัญญาณเนี่ยเป็นขายอยู่นะครับ แต่ว่าให้รอสัญญาณซื้ออีกครั้งจึงค่อยกลับเข้าซื้อ ตอนนี้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ESSO ครับ จะรอดไหมนะฮะ ตัวที่สี่ครับ ESSO ครับ อืม ESSO ก็ ถือว่ามีสัญญาณขายออกมาแล้วนะครับ แล้วก็งบของกลุ่มนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ยเป็นขาดทุนอย่างเช่น เอส พี อาร์ ซี ที่ประกาศออกมาแล้วขาดทุนเยอะนะครับ ก็ส่งผลให้ราคาเนี่ย ยังยังคงลงได้อยู่นะครับเนี่ยหลุด ความชันตรงนี้มานะครับ ให้เฝ้าระวังการหลุด สิบบาทห้าสิบ นะครับสำหรับตัว ESSO นะครับมิฉะนั้นเนี่ย อ่าแล้วก็มี สิบบาทสี่สิบ นะครับมิฉะนั้นจะลงมาเล่นในกรอบใหม่นะครับ ด้านล่าง เก้าบาทยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้ก็คือ อย่างลึกนะครับ ก็คือห้ามหลุดนะครับ ก็รอดูครับว่าถ้าเป็นสัญญาณกลับตัวแท่งเขียวที่ สิบบาทสี่สิบ สิบบาทห้าสิบ แบบนี้ยังลุ้นการไม่ทำโลใหม่นะครับ เด้งขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดเนี่ยจะตอนนี้ก็ถือว่าพลิกกลับเป็นขาลงแล้วนะครับ ในกราฟสัปดาห์เองก็ เนี่ยครับ ก็ต้องดูว่าห้ามหลุดตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ย่านประมาณ สิบ บาทนั่นเองนะครับ ในกราฟสัปดาห์นะ เพราะฉะนั้นก็จะลงไป เก้าบาทยี่สิบ เป็นเป้าหมายด้านล่างนะครับ ตัวสุดท้ายครับที่ถามกันเข้ามาครับ ก็เป็นตัว PTTGC นะครับ โอเคครับสำหรับ จี ซี เนี่ยทิศทางดูดีนะครับ สามารถกลับตัวขึ้นมาได้แล้วนะครับ ในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เป้าหมายเนี่ยจะเท่ากับความสูงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยแถวๆนี้นะครับนะครับย่านประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็เราดูว่าจะใช่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ แนวต้านแรก เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ปิดที่ปิดที่ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบ นะครับ ขึ้นมาเล่นในกรอบนี้ได้แล้วนะครับสำหรับ จี ซี นะครับ ก็ผ่าน หกสิบเก้าบาทห้าสิบ ขึ้นมาได้นะครับ ก็ยกตัวขึ้นมาเลยนะครับ ใช้เวลา สาม วันเนี่ยขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ ก็เราดูกรอบถัดไปครับ เจ็ดสิบสาม ห้าสิบ และ เจ็ดสิบเจ็ด บาทสลึงนะครับ แล้วก็ ต้านตามทฤษฎีเนี่ยก็มี เจ็ดสิบห้า บาทด้วยนะครับ ก็เราดูครับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ถ้ายังยืนอยู่เหนือเส้นนี้ได้เนี่ยก็เราดูทีละกรอบละกันครับ เจ็ดสิบสาม ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด บาทสลึงละกันครับ เป็นเป้าหมายนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับตัว Morning Session นะครับ ที่เราจะดูกันในทุกเช้านะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับในช่วงไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันนะครับในช่วงเช้าประมาณ แปดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะครับ ก็ ติดตามกันทุกวันแบบนี้นะครับ มีคำถามอะไรฝากไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์แอดมานะครับหากสนใจนะว่าจะเป็นคอร์สเรียนนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นต่างๆนะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ